สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Petr Boat นะครับมาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับวันนี้วันที่ 29 เมษายน 2564 นะครับก็มีข่าวว่าเชลซีอาจจะขายนักเตะแล้วก็ทำเงินเพื่อซื้อแข้งใหม่ได้ในมูลค่าเกิน 100 ล้านปอนด์นะครับน่าเชื่อถือด้วยจากแมตต์ลอแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปดราม่าเรื่องของแฟนเตียโกซิวากับเรื่องของติโมแวร์เนอร์ให้ฟังกันแบบละเอียดเลยนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนละกันนะครับยาถ่าย 123 นะครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้แล้วก็มียาธาตุจอมทองครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับวันนี้มาสายนิดนึงครับเพราะว่าโอ้โหผมไม่ค่อยสบายครับท้องเสียทั้งคืนครับวันนี้ต้องลางานด้วยครับตอนแรกจะอัดคลิปไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าอ่ะฮึดใจดึงนะครับมาจัดแบบสั้นๆก็ยังดีนะครับก็เดี๋ยวไปสรุปข่าวกันหน่อยละกันนะครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอล UCL เมื่อคืนก่อนละกันนะครับรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง2-1เลยนะครับ ได้ประตูจากเควินเดอบรอยแล้วก็ริยาดมาเรสนะครับส่วนเปแอสเชเนี่ยนำไปก่อนด้วยนะครับจากมาควินยอสนะครับซึ่งจุดเปลี่ยนคือครึ่งหลังเนี่ยแหละครับคือลูกของเดอบรอยนี่คือเจตนาจะเปิดเข้าไปสุดท้ายเข้าเฉยนะครับแล้วก็ลูกของมาเรสจะเป็นฟรีคิกนะครับยิงทะลุกำแพงเฉยเลยครับแถมเปแอสเชมาเหลือ10ตัวด้วยครับอีดิซ่ากานาเกไปเปิดปุ่มน่าเกลียดครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปเรียกว่าแมนซิตี้กุมความได้เปรียบแบบสุดๆนะครับโอกาสเข้าชิงชนะเลิศสูงมากนะครับก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อนะครับขอให้ทีมเราทำผลงานดีด้วยนะครับในเลกที่2นะฮะ จากผล UCL นะครับไปดูข่าวซื้อขายกันหน่อยดีกว่า นะครับถ้าผมเสียงอ่อยๆเบาๆขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยมีแรงนะครับก็เป็นรายงานจากทางแมตต์ลอนะครับของเทเลกราฟนะฮะมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะได้งบในการช้อปปิ้งซัมเมอร์นี้เกิน100ล้านปอนด์ด้วยนะครับเพราะอะไรมาฟังกันนะครับแมตต์ลอบอกว่าเชลซีจะรับฟังข้อเสนอขายแทมมี่เอบราแฮมครับกองหน้าของเรานะครับที่ราคา 40 ล้านปอนด์เช่นเดียวกับโอลิวิเยชิรูที่น่าจะย้ายออกจากทีมหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ ถ้าทั้งคู่ย้ายออกไปเชลซีจะมีสล็อตค่าเหนื่อยว่างเพิ่มอีก 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับกองหน้าคนใหม่นะครับนอกจากนี้ครับเชลซียังมีโอกาสทำเงินได้อีกเยอะครับถ้าเกิดเอซีมิลานตัดสินใจซื้อขาดฟิคาโยโทโมรีซึ่งเงื่อนไขคือ 25 ล้านปอนด์และอาจจะมีออปชั่นเพิ่มเป็น 30 ล้านปอนด์ได้ รวมไปถึงกรณีของคูซูม่าครับกองหลังของเราที่อนาคตก็ยังไม่แน่นอนครับเพราะว่าในยุคของโทมัสทูเคิลก็ยังไม่ได้ออกสตาร์ทแบบสม่ำเสมอ เพราะว่าเซนเตอร์ตัวซ้ายส่วนใหญ่เป็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับแล้วก็ตรงกลางเป็นคริสเตนเซนกับเตียโกซิลวาสลับกันลงนะครับ เชลซีครับมีแนวโน้มที่จะปล่อยนักเตะหลายคนเหมือนกันครับแมตต์ลอบอกว่าน่าจะทำเงินรวมกันมากกว่า100ล้านปอนด์ ซึ่งเชลซีมีเป้าหมายหลักครับคือเซ็นกองหน้าครับ แมตต์ลอใช้คำว่าเป็นดาวยิง big name ด้วยนะครับแล้วไม่ใช่แค่สโมสรอยากได้อย่างเดียวไม่ใช่แค่เสี่ยหมีสั่งลุยเพียงอย่างเดียวแต่เหมือนกับว่าทางโทมัสทูเคิลนะฮะกุนซือของเราก็อยากได้ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวจบสกอร์เหมือนกันย้ำเลยนะครับว่าเป็นดาวยิงระดับ big name ประเด็นเรื่องกองหน้าเนี่ยถูกเน้นเพิ่มเติมยิ่งขึ้นครับเมื่อติโมไวเนอร์นะครับนัดล่าสุดไปพลาดแบบเหลือเชื่อเลยนะครับยิงไปติดเซฟตีโบกุกตัวในเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ตอนนี้เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ของดอร์ทมุนด์กับโรเมลูลูกากูนะครับของอินเตอร์มิลานเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของเชลซีนะครับแล้วก็ทางแมตต์เราเขาบอกว่าเขาได้รับรายงานจากฝั่งเยอรมันมาคือไม่ใช่สายข่าวของเขานะแต่เขาได้รับสายข่าวจากฝั่งของเยอรมันมาบอกว่าเชลซีก็แอบให้ความสนใจโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ดาวยิงระดับ World Class ของบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับซึ่งเคยสนใจมานานมากแล้วนะครับ ส่วนคนที่สงสัยนะครับว่าแทมมี่กับช่วงโควิด -19 จะทำเงินได้ถึง 40 ล้านปอนด์จริงหรือ เชลซีเชื่อว่าทำได้ครับเพราะว่าอายุยังไม่เยอะครับปั้นได้อีกนานมีประสบการณ์เกมลีกสูงสุดมีประสบการณ์เกม UCL มาแล้ว แล้วเขาเปรียบเปรยแมตต์ลอบอกว่าคือฝั่งเชลซีก็คิดนะว่าขนาดแอสตันวิลล่ายังซื้อโอลิวัตกินที่แบบประสบการณ์ไม่ค่อยเยอะด้วยราคา 30 ล้านปอนด์ได้อะ เพราะฉะนั้นเชลซีก็มีสิทธิ์ครับที่จะเรียกร้องค่าตัวแทมมี่ถึง 40 ล้านปอนด์ได้เช่นกันเพราะว่านี่คือประสบการณ์พรีเมียร์ลีกเล่นมาแล้วยิงก็พอสมควรแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยิงได้มาแล้วเชลซีเลยมั่นใจนะครับว่าโกงถึง 40 ล้านปอนด์ได้มีเรื่องของโควต้า homegrown นักเตะท้องถิ่นด้วยนะครับตอนนี้ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังให้ความสนใจแทมมี่อยู่แต่เขาบอกซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นซัมเมอร์แห่งการช้อปปิ้งกองหน้าครับมีการย้ายกันหลายคนหลายทีมทำให้ต้องดูสถานการณ์กันไปก่อนนะครับว่าเวสต์แฮมกับเลสเตอร์จะจริงจังในดีลของแทมมี่หรือเปล่า นอกเหนือจากตำแหน่งกองหน้าแล้วนะครับ แมตต์ลอบอกว่าเชลซียังต้องการเซ็นสัญญากับกองหลังด้วยเช่นกันนะครับโดยมีชื่อของนิคลาสซูเล่ กองหลังบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นเป้าหมายที่ทางเชลซีให้ความสนใจนะครับกำลังจับตาอยู่เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ให้ความสนใจนะครับนี่คือข่าวงบประมาณเสริมทัพนะครับที่น่าจะได้เกิน100ล้านปอนด์แต่ก็ต้องขายออกไปก่อนด้วยนะครับ ทีนี้ครับพอเราฟังข่าวนี้ของแมตต์ลอมันก็มีสื่ออื่นๆรายงานแยกปลีกย่อยออกไปนะครับเช่น ประเด็นของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับมีรายงานจากบิลนะครับสื่อของเยอรมันบิลบอกว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์จะขอย้ายทีมแน่นอนครับถ้าฤดูกาลหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ 5 ตามหลังแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ 4 อยู่ 1 แต้ม นะครับเรียกว่าตามหลังไม่เยอะครับแค่แต้มเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดท้ายที่สุด อดเล่น UCL ขึ้นมาเขาบอกว่าต่อให้ดอร์ทมุนด์ไม่อยากขายผู้บริหารดอร์ทมุนด์ยืนกรานเก็บเอาไว้ต่อไปยังไงก็ตามแต่ถ้าพลาดขึ้นมาฮาแลนด์จะขอย้ายทีมแน่นอนนะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับคือถ้าเกิดย้ายค่าตัวไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์แล้วก็ค่าเหนื่อยตกปีละ30ล้านปอนด์นะครับทีมที่ให้ความสนใจคือเชลซีแมนยูแมนซิตี้ส่วนบาร์ซ่าบิลบอกว่าแม้ว่ามิโนไรโอล่าจะบินไปคุยถึงบาร์ซ่าแต่เหมือนกับพักหลังทางบาร์เซโลนาเริ่มที่จะลดระดับความสนใจในตัวของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับอันนี้คือเรื่องของฮาแลนด์ก่อนส่วนเรื่องของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ ก็มีอัปเดตจากฟาบริซิโอโรมาโนมาครับโรมาโนไปให้สัมภาษณ์ในรายการ Here We Go Podcast นะครับมีคนถามเรื่องอนาคตเลวานว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงกุนซือถูกไหมครับก็ฮันซี่ฟลิกจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลแล้วก็ไปเอายูเลียนนาเกลส์มันของไอเบียไลป์ซิกมาคุมทีมต่อตอนแรกครับมีรายงานจากสื่อเยอรมันว่าอนาคตก็ไม่แน่นอนครับแต่อย่างไรก็ตามครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าเลวันดอฟสกี้จะอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อไปนะครับซึ่ง เมื่อสรุปจากเหตุการณ์ตามนี้นะครับข่าวของเลวานตามนี้ข่าวของฮาแลนด์ตามนี้แล้วก็ข่าวงบช้อปปิ้งตามนี้นั่นหมายความว่ามันชัดเจนแล้วนะครับว่าคือซัมเมอร์นี้เชลซีเอากองหน้าแบบตัว big name คนหนึ่งแน่ๆแหละนะครับซึ่ง ถ้าดูจากคนที่มีข่าวทั้งฮาแลนด์ทั้งลูกากูทั้งเลวานแล้วก็ทั้งกุนอาเกโรนะครับถ้าให้จัดลำดับโอกาสนะผมมองว่ากุนอาเกโรต้องดูไปก่อนครับคือกำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้แต่แมตต์ลอเคยพูดเองครับว่าเขาไม่มั่นใจครับว่ามันเป็นข่าวจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นข่าวลือแมตต์ลอคือไม่มั่นใจ ส่วนเคสของเลวานเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับรายงานจากฝั่งเยอรมันมาแมตต์ลอบอกได้รับรายงานมาว่าเชลซีสนใจแต่โรมาโน่บอกว่าตัวนักเตะน่าจะไม่ได้อยากย้ายขนาดนั้นครับน่าจะอยากอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อเพราะฉะนั้นถ้าเอาที่ดูมีความเป็นไปได้ตอนนี้นะครับผมว่าก็คงเป็นฮาแลนด์กับลูกากูนั่นแหละ คือถ้าเกิดอยากได้ฮาแลนด์เหมือนที่ผมพูดมาเสมอครับว่าเราต้องได้โควต้า UCL และต้องลุ้นให้ดอร์ทมุนด์ไม่ได้เล่น UCL ถ้าเป็นเช่นนั้นเชลซี มีเม็ดเงินเพียงพอที่จะซื้อไหวอยู่ครับเพราะว่าเหมือนที่บอกไปเล็งทำเงินได้เกิน100ล้านปอนด์นะครับส่วนลูกากูเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมมีครับคนที่เป็นเป้าหมายรองจากฮาแลนด์คือลูกากูอาจจะมีโอกาสเป็นแชมป์สคูเดโต กับอินเตอร์ปีนี้แล้วก็ความสัมพันธ์กับ Kante ยอดเยี่ยมมากๆเลยแต่อินเตอร์ก็มีปัญหาเรื่องของการเงินครับเจ้าของสโมสรกำลังวิกฤตอยู่เรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นโอกาสขายนักเตะ big name ก็ไม่แน่เหมือนกันฝั่งเลวานผมว่าในบรรดาชื่อนักเตะที่มีข่าวทั้งหมดนะเลวานดูเก่งสุดเลยครับเก่งสุดเลยแต่อายุถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเลวานดอฟสกี้น่าจะ32ปีนะครับแล้วต่อให้ถ้าเกิดสมมติ ถ้ารายงานของโรมาโน่ไม่จริงขึ้นมาถ้าเกิดนักเตะพร้อมย้ายขึ้นมาอายุ32แต่สัญญาเหลืออีกประมาณ2ปีผมว่าบาเยิร์นก็โก่งยับครับผมว่าอย่างต่ำๆนะ 70-80 ล้านครับปอนด์ด้วยนะครับไม่ใช่ยูโรเพราะถึงแม้จะ 32 แต่ฟอร์มยังเทพอยู่เหมือนเดิมนะครับยังยิงกระจุยยิงถล่มทลายซึ่งชื่อชั้นฝีเท้าผมว่าเลวานมาเป็นอันดับหนึ่งเลยแต่โอกาสที่เชลซีจะลงทุนผมว่าน้อยครับเพราะว่าเชลซีไม่ค่อยทุ่มเงินแพงๆซื้อนักเตะอายุเยอะครับที่ผ่านมานักเตะอายุเยอะเชลซีต่อสัญญาแบบปีต่อปีบางคน2ปีเองด้วยซ้ำถูกไหมครับคือบางคนให้เพิ่มหน่อยเป็น2ปีแต่บางคนก็แค่ปีเดียวถูกปะผมก็เลยมองว่าถ้าดูจากทิศทางสโมสรน่ะ เลวานน่ะเคยสนใจแต่ถ้าเกิดแบบ 70-80 ล้านผมว่าเชลซีไม่น่าจะไปร่วมวงครับ ไม่น่าจะไปร่วมวงส่วนกุนาเกโร่ผมว่าก็ไม่แน่แต่เดี๋ยวรอดูแมตช์รออีกทีนึงครับว่าเชลซีสนจริงๆหรือเปล่าแต่ฮาแลนด์กับลูกากูเนี่ยผมว่ามันเข้าสเปคสโมสรอยู่ครับคือฮาแลนด์อายุน้อยใช้งานได้ยาวๆซื้อมาเป็นตัวจบสกอร์ตัวปิดบัญชีเลย ส่วนกรณีของลูกากูอ่ะวัยกำลัง peak นะครับซื้อมาก็เล่นได้อย่างต่ำๆก็ 4-5 ปีครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ค่าตัวน่าจะถูกกว่าฮาแลนด์นิดนึงนะครับก็อายุการใช้งานน้อยกว่าฮาแลนด์แต่ว่าเหมือนกับประสบการณ์เยอะกว่าแล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาเยอะกว่านะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าซัมเมอร์นี้เชลซีหวยจะไปลงเอยที่ใครสำหรับกองหน้านะครับ ส่วนเรื่องของจานลูจิดอนนารุมม่าครับผู้รักษาประตูเอซีมิลานครับมีรายงานจากเดลี่เมลครับบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจเหมือนกับ ชะลอนะครับยุติการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เอาไว้ก่อนชั่วคราวนะครับเพราะว่าอยากจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าสถานการณ์ตอนนี้ครับมิลานเพิ่งหล่นมารั้งอันดับ 5 นะครับแล้วถ้าเกิดไม่ได้ไปเล่น UCL ดอนนารุม่าที่กำลังจะหมดสัญญาใหม่ก็อาจจะไม่ต่อสัญญาก็ได้ครับมีข่าวว่าเชลซีให้ความสนใจ เกี่ยวกับตำแหน่งประตูนะครับถ้าเชลซีไม่เสียเกป้าผมว่าเชลซีก็ไม่น่าจะเสริมเพิ่มนะครับก็คงเป็นมือ 1 มือ 2 เป็นเกป้ากับเมนดี้ต่อส่วนมือ 3 เดี๋ยวว่ากันอีกที นะครับแต่ถ้าเกป้าขอย้ายขึ้นมาอันนี้ผมว่าไม่แน่ครับกับดีลของดอนนารุม่าผมว่าเกป้าจะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจของเชลซีว่าจะซื้อประตูเพิ่มหรือเปล่าแต่ดอนนารุม่าเนี่ยค่าเหนื่อยแพงนะครับแต่ค่าตัวฟรีนะครับ ทีนี้ครับคนถามผมเรื่องเกี่ยวกับภรรยาของเตียโกซิวากันเข้ามาเยอะนะครับซึ่งผมจะสรุปดราม่าทั้งหมดให้ดังนี้แล้วกันนะครับคือ ในเกมที่เจอกับมาดริดเหมือนที่บอกไปครับว่ามันมีช็อตที่แวร์เนอร์ยิงช็อตเนี้ยไปติดเซฟตีโบกุ๊กตัวสนะครับซึ่งกุ๊กตัวสก็ super save แหละแต่เอาจริงๆลูกนี้มันควรเข้านะครับแล้วเหมือนกับภรรยาของซิลวานะครับอิซาเบลนะครับเขาดูอยู่พอดีครับแล้วเขาก็อัพลงโซเชียลลง story นะครับซึ่งตอนที่อัพลงไปก็ไม่ทันคาดคิดครับแต่ว่าเหมือนมีแฟนบอลไป cap เอาไว้ทันและเอามาลงต่อในโลกโซเชียล ภรรยาของซิลวาครับอิซาเบลนะครับเหมือนเขาอุทานพูดแบบนี้ครับเอาแปลแบบตรงตัวนะเอาแบบไม่เสียมนะครับเขาบอกว่าโอ้เหมือนเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยทุกทีมที่ฉันกับสามีของฉันไปเนี่ยต้องมีกองหน้าที่ยิงประตูพลาดคนนี้เขาชื่ออะไรนะแวร์เนอร์ใช่หรือเปล่าเราต้องการประตูเราต้องการชนะนัดนี้แต่กองหน้าทำไมไม่ยิงประตูแล้วเนี่ยฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ยิงประตูนะครับอันนี้คือคำพูดของภรรยาเตียโกซิลวา ถ้าดูจากบริบทนะครับก็คงจะบ่นแบบน่าจะ feel แบบคือปีก่อนนะ PSG ก็เข้าชิง UCL ครับแล้วก็กองหน้าขนาดเป็นเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้นะแต่ก็พอนัดสำคัญสำคัญก็มีแบบหลุดเดี่ยวยิงไม่เข้าเหมือนกันเนย์มาร์อย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่รอบก่อนรอบชิงแล้วนะครับ ซึ่ง feel ของภรรยาซิลวาก็คงอารมณ์แบบปีก่อนกองหน้าก็ไม่คมครับจนพลาดแชมป์อารมณ์แบบบ่นทั่วไปครับบ่นตามปกติผมเข้าใจ feel นะเพียงแต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะก็คือไม่ควรลงโซเชียลนั่นแหละนะครับมันถึงเป็นประเด็นดราม่าที่คนพวกสื่อเอาไปเล่นกันต่อเยอะแยะมากมายครับผมว่าการบ่นอะไรลักษณะแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติครับนะครับมันเป็นเรื่องปกติเพียงแค่ไม่น่าลงโซเชียลครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมได้และสื่อเอาไปเล่นกันต่อกระจุยกระจายเพราะฉะนั้นก็เรื่องน่าจะประมาณนี้นะครับแต่ผมก็เห็นบางสื่อเอาไปแปลแบบเสี้ยมแบบหนักมากใช้คำรุนแรงมากกว่านั้นทั้งที่จริงๆแล้วถ้าดูจาก original อ่ะมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ผมว่าก็ไม่ควรเอาลงโซเชียลจริงๆนะครับก็หวังว่าจะเคลียร์กันได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องสัญญาของซิลวาครับฟาบริซิโอโรมาโน่ก็บอกว่าเชลซีอยากต่ออยู่แล้วครับเรียกว่าอยากจะคุยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ตอนนี้ยังเหมือนเดิมครับออปชั่นขยายถึงปี 2022 นักเตะมีความสุขกับบรรยากาศที่เชลซีครับแฮปปี้ในการทำงานกับทูเคิลแล้วก็บอร์ดบริหารด้วยเดี๋ยวน่าจะหาข้อตกลงกันได้ควรต่อครับซิลวายังเล่นดีอยู่เลยครับเป็นเดอะแบกเกมรับของเชลซียังไงก็ต้องต่อสัญญาให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องของตีโบกุ๊กตัวครับ อันนี้โอ้โหไปเจอบทสัมภาษณ์นี้มาครับคือมันมีการเปิดเผยมานะครับจากทาง Tribal Football นะครับเขาบอกว่าเขาได้บทสัมภาษณ์นี้มาจากสื่อสเปนพูดเอาไว้ก่อนที่จะเจอกันนัดล่าสุดที่เสมอกัน 1-1 ระหว่างเชลซีกับเรอัลมาดริดเขาไม่ได้บอกว่าพูดเมื่อไหร่นะครับแต่บอกว่าพูดเอาไว้ก่อนเกมนะซึ่งบทสัมภาษณ์นี้ชวนหัวร้อนเหมือนกันนะครับนะ กุ๊กตัวเขาพูดแบบนี้ครับเขาบอกว่า การเปิดตัวของผมที่เรอัลมาดริดถือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิต การได้เล่น UCL และมีแฟนบอลในสนามถือเป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้มาก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมาดริดถึงเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่สุดในโลก พวกเขามีวิธีการเปิดตัวนักเตะแบบสุดยอดเลย ผมไม่เคยเห็นจากทีมอื่นมาก่อนเลยนะครับ ก็คือของมาดริดเนี่ยเวลาเปิดตัวก็คือนักเตะเข้ามาในสนามโชว์ตัวแล้วก็มีแฟนบอลเข้ามาชมด้วยนะครับ อันนี้คือกุ๊กตัวเหมือนเขาชอบนะครับ แล้วก็กุ๊กตัวก็บอกว่าส่วนตอนที่เชลซีอ่ะเป็นแค่ ถ่ายภาพในสนามไม่มีอะไรมากกว่านั้น ผมยืนยันว่าการได้เป็นนักเตะของมาดริดนั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ก็แขวะอีกแล้วครับแขวะอีกแล้วเหมือนกับเปิดตัวกับเชลซีมีแค่ภาพถ่ายภาพหนึ่งนะครับ ส่วนเปิดตัวกับมาดริดโอ้โหเข้าไปในซานติอาโกเบนาเบลแล้วก็มีแฟนบอลมารอต้อนรับนะครับ ก็ อันนี้แขวะบ่อยแขวะตั้งแต่บอกว่าเตะที่เชลซีมองไปเห็นแค่ท้องฟ้ากับโรงแรม แต่เตะที่เบนาเบลเห็นฝูงแฟนบอลสูง ยอดอะไรลักษณะแบบนี้ครับ ก็ ไม่รู้ครับว่าพูดเมื่อไหร่อาจจะพูดนานแล้วก็ได้ครับ แต่สื่ออาจจะเพิ่งหยิบมาก็ได้อันนี้เราไม่ทราบเพราะเขาไม่ได้ระบุวันมาชัดเจน แต่ก็เป็นอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่ ไม่ชอบครับ ไม่ชอบกับการพูดแบบนี้ คือกุ๊กตัวมันเก่งนะแต่มันปากหมาครับเอาพูดกันตามตรงครับ มันปากหมาครับ แล้วก็พูดแบบนี้จะให้แฟนเชลซี รู้สึกดีได้ยังไง ไม่แปลกครับ แล้วดูคอมเมนต์ครับ คนกด dislike 82 คนด่ากันยับครับ ด่ากันโอ้โห นะครับ ไอ้งูพิษมากันแบบเต็มๆเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มด่ากันหมดครับอีโมจิงูพิษมากันเพียบครับ นะครับและทีนี้ครับมันมีช็อตสะใจเพิ่มเติมครับหลังจบเกมเนี่ยเหมือนกับโทมัสทูเคิลนะครับตอนที่เดินออกมาแบบจับมือนักเตะหลายคนทั้งฝั่งเชลซีมาดริดนะกุ๊กตัวก็เหมือนจะ พยายามจะเอามือมาจับทูเคิลด้วยแต่เหมือนทูเคิลเมินครับทูเคิลเมินตีโบกุ๊กตัวครับแฟนเชลซีก็โอ้โหเอาไปคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะเนี่ยครับเอามือยื่นมาแล้วสุดท้ายทูเคิลเมินครับเอามือไปจับคนอื่นแทนครับ นี่ครับคนเอาไปแซวกันต่อเพียบเลยนะครับ <laughs> นะครับไม่รู้ว่าทูเคิลตั้งใจหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับแต่ว่าแฟนบอลถูกใจถูกใจนะฮะปิดท้ายกันที่เรื่องของมาเซโลครับอาจจะไม่ได้เจอกับเชลซีครับ X2 มีรายงานจากเอลมุนโดแล้วก็ดิแอตเลติกครับบอกว่าเหมือนกับมาเซโลโดนเรียกตัวไปช่วยงานเลือกตั้งของกรุงมาดริดนะครับ งงดีครับคือเขาบอกว่างานเลือกตั้งเนี่ยคือวันที่4พฤษภาคม เตะกับเชลซีวันที่5พฤษภาคมซึ่งมันต้องเดินทางล่วงหน้าถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดแบบไปแบบฉุกละหุกเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่ามันผิดกฎป้องกันโควิด -19 คือถ้าเกิดคุณไปรวมกับที่สาธารณะมาแล้วอ่ะจะกลับเข้าสู่ทีมทันทีไม่ได้ต้องเว้นกักตัวสักพักหนึ่งก่อนซึ่งอาจทำให้พลาดเจอกับเชลซีเลก2ได้แต่มาดริดก็น่าจะได้แฟกลองเมนดี้ครับแบ็กซ้ายตัวจริงหายเจ็บกลับมาลงสนามได้เพียงแต่สื่อบอกว่าที่ผ่านมามันเคยมีเคสแบบเดียวกันแล้วก็ได้รับการอนุญาตไม่ต้องไปเป็นกรณีพิเศษนะครับเช่นไอตอร์เฟร์นันเดสของเลบันเต้แล้วก็อินยากิวิลเลียมส์ของบิลเบาก็เคยโดนแต่ได้รับการยกเลิกเป็นกรณีพิเศษได้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามจะได้ไปไม่ได้ไปอ่ะนัดหน้าถ้าเกิดว่าแฟกลองเมนดี้กลับมาผมว่ามาเซโลน่าจะสำรองครับเพราะว่าปีนี้ฟอร์มหลุดไปเยอะจริงๆนะครับนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากให้วันนี้ถ้าผิดพลาดอะไรไปบ้างขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าปีเตอร์โบสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เลยครับท้องเสียหนักทั้งคืนครับนอนแทบไม่ได้เลยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยครับสงสัยเดี๋ยวต้องไปอุดหนุนยาถ่าย1 2 3แล้วนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับคือผมท้องเสียถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดท้องกลับมาปกติดีเมื่อไหร่ถ้าในอนาคตมันกลับกันถ้ามันถ่ายไม่ค่อยออกในอนาคตเดี๋ยวต้องใช้ยาถ่าย1 2 3ในอนาคตแล้วนะครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบรกไม่ออกนะครับรวมไปถึงยาท่าจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยนะครับไปสั่งซื้อได้เลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย